สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนะคะกับอีซูเจมนจัดให้ค่ะ มนมีรถนะคะมารีวิวให้ชมกันนะคะกับ Space Cab สามจุดศูนย์ นะคะ S สีเงินนะคะคันนี้แทบจะไม่ได้เห็นกันเลยนะคะมนพาไปรีวิวค่ะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะไปชมกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ล้อนะคะโปรของเรานะคะล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคันนี้ตกแต่งมากับล้อเวลนะคะครอบดุมน็อตล้อแล้วก็ครอบเบรกเป็นสีน้ำเงินทั้งชุดค่ะมากับยางด้านหน้า สองสี่ นะด้านหลังเป็นยาง สองเจ็ด นะคะแล้วก็โหลดด้านหน้านะคะอยู่ที่ สอง นิ้วแล้วก็ด้านท้ายอยู่ที่ สาม นิ้วค่ะขนาดกำลังสวยเลยนะคะ คันนี้นะคะรองรับการใช้งานบรรทุกนะคะติดตั้งแม็กไลเนอร์มาค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะสำหรับรถซิ่งนะเราก็ยังมีท่อนะคะออกท้ายนะปลายไดแบบนี้นะคะแล้วก็ค้ำหลบป้ายค่ะแบบนี้ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะคันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับเบาะหนังนะคะเป็นหนังได้เดินได้สีแดงนะคะคันนี้แต่งแบบรถซิ่งนะคะสไตล์รถซิ่งเลย เป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้นะคะ Space Cab สามจุดศูนย์ เอส นะคะกับโปรโมชั่นออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าได้แบบนี้นะคะถ้าลูกค้าสนใจนะอย่าลืมทัก inbox มนมานะคะหรือว่าโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ